เอาละครับ ก็สวัสดีนะครับ พบกับอาจารย์ป๋อง PingpongThaibaan นะครับ อ่า ก็อยู่ตรงตรงนี้แล้วนะครับ โลโก้สีน้ำเงินขาวฟ้าตรงนี้นะครับ Butterfly Viscaria Super Adidas Carbon นะครับ ถ้าชื่อเต็มก็อย่างนี้นะครับ ถ้าเรียกกันตามก็คือ Viscaria Super เอ แอล ซี หรือ Sup Vis นะครับ พูดให้เรียกกันง่ายๆนะครับ อ่ะ ก็ได้รับไม้มาแล้วนะครับ ก็เพิ่งจะมีเวลามาทำรีวิวเบื้องต้นให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็เป็นไม้ตามกระแสเลยนะครับ เปิดตัววันที่หนึ่งมีนาเลยนะครับ วันที่หนึ่งมีนานะ ก็นี่เลยครับ กล่องเขาก็จะดูเป็นมาตรฐานมากกว่าเดิมนะครับ เพราะ Viscaria เนี่ยเป็นไม้ที่ผลิตออกมานานมากแล้วนะครับ Viscaria Adidas Carbon เนี่ยผลิตออกมาแทบจะว่า ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีได้นะครับ ผมก็ผมก็เล่นปิงปองไม่ทันนะครับ มีไม้ไม้เขามีมาก่อนแล้วนะครับ ตรงกล่องก็ดูดีมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงโลโก้ก็เป็นสะท้อนแสงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงด้านๆนะครับ ก็กล่องเป็นกล่องมาตรฐานเหมือนพวกอ่าลิ้นเกาหยวน เหมือนพวกจางจีเคอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูนะครับ spec sheet ของเขาตรงนี้ก็เป็นไม้ Offensive Shake Hand นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Handle เอฟ แอล นะครับ เป็นไม้ธรรมชาติ ห้า ชั้น แล้วก็มีชั้นที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เป็น Super เอ แอล ซี นะครับ รวมแล้วก็เป็น เจ็ด ชั้นนะครับ รหัสของเขาปีนี้นะครับ ก็เป็น W นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็น W นะครับ นี่ก็เป็นเลขรหัสนะครับ ดับเบิลยู เอ นี่ครับ สองพันยี่สิบสอง เดือนมกรานะครับ ในปีการผลิตนะครับ ที บี ที ก็ธรรมสุ Butterfly Thailand นะครับ นี่ก็ส่งขายในประเทศไทยนะครับ ตัวกล่องก็ประมาณนี้นะครับ ด้านข้างก็มีโลโก้ Butterfly Super เอ แอล ซี Butterfly แบบนี้ ด้านบนก็เหมือนกันนะครับ Butterfly Super เอ แอล ซี แล้วก็ Butterfly แบบนี้แบบรอบเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับการติดต่อหรือว่าการแจ้งเตือนนะครับ ต่างๆนะครับ นี่ก็มีเป็นเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็อาจจะรับทราบอยู่แล้วจากเห็นด้านในแล้วนะครับ อ่าก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับออเดอร์นะครับ pre-order สั่งซื้อมาเหมือนกันนะครับ ทางอาจารย์ป๋องก็ไม่พลาดที่จะได้ลองนะครับ เพราะเป็นไม้ที่ตัวเองถนัดอยู่นะครับ เป็นไม้ผิวโคโตะนะครับ นี่เลย เดี๋ยวอาจารย์ป๋องจะทำคลิปเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ฟังได้ชมมาอีกนะครับ ว่าไม้ Super เอ แอล ซี เนี่ย Viscaria เนี่ยเป็นยังไงครับเมื่อเปรียบเทียบกับไม้ เอ แอล ซี ธรรมดานะครับ อ้าวแต่คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการพูดถึงไม้ตัวนี้แล้วกันนะครับ ไม้ตัวนี้นะครับ ผิวด้านนอกเขาเนี่ยเป็นโคโตะนะครับ ลายไม้เนี่ยก็ถือว่ามีการคัดมานะครับ ไม่ไม่เหมือน Viscaria เอ แอล ซี ทั่วไปนะครับ อ่าอันนี้เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ใช้วิจารณญาณของผมเองนะครับ ในการวิเคราะห์นะครับ ก็ผิวไม้ของเขาเนี่ยมีการคัดมาดีกว่าผิวไม้ที่เป็น Viscaria Aerated Carbon ธรรมดานะครับ อ่ามาถึงโลโก้นะครับ โลโก้ก็เปลี่ยนเป็นแบบแบบปัจจุบันแล้วนะครับ ก็จากจากที่เป็นอะคริลิกนะครับ หรือพลาสติกนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นโลหะแล้วนะครับ ก็สกรีน Viscaria Super เอ แอล ซี นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Super เอ แอล ซี นะครับ ด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นอ่าฮอลโลแกรมนะครับ Butterfly ฮอลโลแกรมตรงนี้นะครับ เพื่อบ่งบอกว่าเป็นของ Butterfly นะครับ อ่า อ่า แล้วก็ความเปลี่ยนสีของเขานะครับ ด้านตรงนี้จากสีเทาอ่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสีเทาเข้มแล้วนะครับ เกือบแทบจะเป็นสีดำเลยนะครับ แล้วก็อ่า ตรงนี้เป็นสีสีเทาเข้ม แต่ถ้าเป็นวิสวิสเดิมก็จะเป็นสีอ่อน ตรงนี้ก็จะเป็นสีอ่อนนะครับ แล้วก็มีขาวฟ้าขาวแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ข้อแตกต่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบทำคลิปเปรียบเทียบให้ฟัง แต่วันนี้เรามาดูรายละเอียดของเขาก่อนนะครับครับ รหัสโค้ดก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม้นี้ของผมนะครับ หนัก เก้าสิบสอง กรัมนะครับ ที่ที่อ่าแจ้งไว้นะครับ ว่าจะเอาไม้หนักเท่าไหร่นะครับ ก็บอกทางร้านว่าเอา เก้าสิบสอง กรัมนะครับ เดี๋ยวเราลองชั่งน้ำหนักให้เพื่อนๆได้ชมกันก็โอเคนะครับ ผมก็โอเค ถึงแม้จะไม่ถึง เก้าสิบสอง เป๊ะ แต่อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดหก นะครับ ตอนนี้ ก็ถือว่าถูกใจนะครับ เป็นไม้ที่ เป็นน้ำหนักไม้ที่ผมถนัดอยู่แล้วนะครับ ก็คือ Viscaria Golden ที่ผมใช้อยู่ก็ เก้าสิบเอ็ด นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการชั่งน้ำหนักยางกันเลยนะครับ <laughs> น้ำหนักยางก็ชั่งเลยนะครับ บางคนถามผม ถ้าอันนี้เมื่อกี้เท่าไหร่นะ เก้าสิบ เท่าไหร่ เก้าสิบห้าจุดหก นะครับ อันนี้ถ้าหนึ่งร้อยสี่กรัมถือว่าโอเคนะครับ ก็หนึ่งร้อยสามถือว่าเบาไปนะครับ ก็อาจจะความแน่นความแรงอาจจะลดลง แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสครับ เพราะก็ก็ก็ตีได้ครับ <laughs> ไม่ไม่ใช่ว่าตีไม่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะทำการ อ่า ติดยางนะครับ โอเค เดี๋ยวเราแปะยางกันเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มต้นด้วยยางแผ่นแรกของเราเลย Dignics ศูนย์เก้า สี่ นะครับ ด้านสีดำ ด้านสีแดงก็เป็น Dignics ศูนย์ห้า นะครับ ก็ยังไม่เปลี่ยนไปตีเบอร์อื่นนะครับ เพราะว่ายังถูกใจในเบอร์นี้อยู่นะครับ ถูกใจในเบอร์ Dignics ศูนย์เก้า สี่ กับ Dignics ศูนย์ห้า อยู่นะครับ ตอนแรกก็เกือบจะเปลี่ยนเหมือนกัน แต่พอตีแล้วรู้สึกโอเคกับยางชุดนี้ก็เลยไม่เปลี่ยนนะครับ อืม เหมือนเดิมครับ ยางแผ่นนี้นะครับ มาดูรหัสของเขา A V H นะครับ ก็ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ตัว H น่าจะประมาณกลางๆนะครับ A B C D E F G H เดือนสิงหาปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนสิงหานะครับ อ่ะ รีวิว ศูนย์ เก้า ซี ไปด้วยเลยนะครับ เมื่อกี้ ศูนย์ เก้า ซี ตัวนี้ก็ปี สองพันสิบเอ็ด เดือนสิงหานะครับ กลางกลางปีนะครับ อ่ะ ยาง Dignics ศูนย์ เก้า ซี ก็จะมีแผ่นรองตัวนี้มาให้นะครับ แล้วก็มีแผ่นฟิล์มป้องกันหน้ายางแบบนี้มาให้เลยนะครับ อ่า จารย์ป๋องก็จะทากาวทากาวใส่นี้ก่อน แล้วก็จะแปะใส่ไม้ แล้วก็จะลอกฟิล์มออกก่อนก่อนตัดนะครับ เพื่อง่ายต่อการตัดเพราะฟิล์มของเขาหนาอยู่นะครับ ป้องกัน protect ได้ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวทากาวกันเลยครับ เอานะครับ นี่ก็เป็น Dignics ศูนย์ ห้า นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ วี บี B ก็น่าจะเดือนกุมภานะครับเนี่ยดูจากตรงนี้นะครับ เอ วี บี นะครับ ตัว B ก็เดือนสองก็คือกุมภานะครับ โค้ดตรงปกกับโค้ดตรงฟองน้ำจะต้องตรงกันนะครับ ส่วน Dignics ศูนย์ ห้า นะครับ ก็จะไม่มี Protect มาให้นะครับ ฟิล์ม Protect ฟิล์มมาให้นะครับ นี่ครับ ตรงโลโก้ไอ้ตรงไอ้โค้ดข้างในก็จะ เอ วี บี ต้องตรงกันนะครับ รหัสถ้าเป็นของแท้นะครับ เดี๋ยวนี้ต้องเอาอะไรมาหลอกสักหน่อยนะครับ ขยับเป็นนี้ก่อน อ่านะครับ ก็เดี๋ยวจะ ลอก protection ออกก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดนะครับ เพราะจารย์ป๋องใช้กรรไกรตัดเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย อ้ายว่าแล้วเชียว โอเคยังได้อยู่ นึกว่าจะแปะโดนตรงนี้ โอเคนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เบี้ยวนิดหน่อย เผื่อบนไว้ <laughs> แล้วก็ฟิล์มปิดเหมือนเดิม ครับ ฟิล์มปิดแล้วก็ตัดฟิล์มอีกทีหนึ่ง โอเค ครับ ปิดฟิล์มเรียบร้อย เรียบร้อยดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแปะยางใส่เลยนะครับ นี่ครับเสร็จไปเรียบร้อยแล้วสองข้าง นะครับ ด้านแดงกับด้านดำ Dignics ศูนย์เก้าสี่ ก็เหมือนเดิมครับกรรไกรตัดเหมือนเดิมครับจารย์ป๋อง ติดขอบ protection หน่อยนึง ความหนาของ Butterfly Viscaria Super Car Super เอ แอล ซี Super Carbon Viscaria Super เอ แอล ซี นะครับ ความหนาไม้ของเขาก็อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ก็ลดลงจากเดิมอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อันเดิมก็ Viscaria ธรรมดาก็ ห้าจุดแปด นะครับ แต่ผมก็มองว่าที่เขาลดความหนาลงเนี่ย เพราะเพื่อที่จะลดความแรงของไม้นะครับ พอผมเคาะดูตอนแรกเนี่ย ไม้มีมีความแบบว่า เด้งแรงครับ เหมือน อ่าทาง Super แซด แอล ซี เลยนะครับ ความความสปริงตัวของไม้เขานะครับ โอเคครับ เรียบร้อยสมบูรณ์แบบติดขอบใหม่ทุกอย่างนะครับ โอ้ ไม่ได้ตัดยางใหม่แบบนี้มานานแล้วนะครับ โอเคสำหรับ คลิปประกอบไม้รีวิวเบื้องต้นนะครับ ก็ไม้ Butterfly Viscaria Super เอ แอล ซี นะครับ ก็เป็นไม้มีที่มีความหนานะครับ ห้าจุดเจ็ด มิล แล้วก็มีทั้งหมด เจ็ด ชั้นนะ เป็นไม้ธรรมชาติ ห้า ชั้น แล้วก็คาร์บอนไฟเบอร์ที่เป็น eyelet Super Eyelet Carbon อีก สอง ชั้นนะครับ เป็น เจ็ด ชั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมอีก อี พี หนึ่งแล้วกันนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับจารย์ป๋อง PingpongThaibaan ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆนะครับ มากด Subscribe ให้อาจารย์ป๋องเยอะๆนะครับ หรือใครที่มีลูกศิษย์ก็ เรียกลูกศิษย์ให้มา Subscribe ช่วยให้อาจารย์ป๋องมียอด Subscribe เยอะๆด้วยนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ขอจบเพียงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมอาจารย์ป๋อง PingpongThaibaan ขอบคุณที่ติดตามช่อง PingpongThaibaan ครับ สวัสดีครับนี่ครับ โหถ้าได้โลโก้ทองตรงนี้อีกเนาะ ล้ำเลย Viscaria Super alc Dignics ศูนย์เก้า C Dignics ศูนย์ห้า แก้ว
ไปทำนากับยายเมียนมาขี่เฮียนก็ลงเฮียนไปนำเอาเสียมเฮียนติดโตเป็นประจำเอาเกียร์ไปนำแล้วเพื่อไปไถต้มเอียนเฮียนเมียนเฮามากินต้มเอียนมาขี่เฮียนมันมาวนมาเวียนเอาเสียมเฮียนเมียนมันทำแม่มาเฮียนให้มันอาเจียนออกมาเป็นต้มเอียน